สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะพามากินเที่ยวช็อปนะครับกับโอมนะครับเป็นน้องใหม่นะครับขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับก็วันนี้นะฮะโอมเนี่ยจะพามาจิบกาแฟกันครับยามกลางวัน แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าบรรยากาศเนี่ยมันจะเครียดสักขนาดไหน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันที่ร้าน Creadz Cafe ก็ด้วยความที่ชื่อร้านคำว่าเครียดเนี่ยเขาบอกว่า บรรยากาศข้างในเนี่ยจะเครียดขนาดไหน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ตอนนี้ผมเครียดมากๆเลย ผมอยากเข้าไปดูว่าร้านมันเครียดขนาดไหน ไปจิบกาแฟกันนะครับ ตามผมมา
เครียดคาเฟ่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองที่มีแต่ความวุ่นวายทำให้หลายคนเกิดอาการเครียด จึงเป็นที่มาของชื่อร้านเครียดคาเฟ่นั่นเอง แต่ว่าเมื่อเข้าไปในร้านแล้ว ขอบอกเลยว่าหายเครียดแน่นอน และร้านนี้ยังมีหุ้นส่วนเป็นถึงนักร้องเดอะสตาร์เลยทีเดียวครับ
โอ้โห ตอนนี้เนี่ยพอได้เข้ามาอยู่ในบรรยากาศในร้านเนี่ยทำให้ไม่เครียดสมกับชื่อร้านไปเลย คือผมอยากจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนเราเนี่ยอยู่ท่ามกลางป่าเขา และมีกลิ่นกาแฟอบอวลไปทั่วร้าน เหมือนตอนนี้ผมได้กลิ่นกาแฟอยู่ใจกลางทุ่งหญ้าสวรรณา แต่ที่สำคัญนะครับจะบอกว่าร้านนี้เนี่ยตกแต่งดีมากโดยเฉพาะเนี่ยมีกระจกบานใสนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลย แต่คือ ผมอยากจะบอกว่าที่สำคัญเนี่ยร้านนี้เนี่ย มีเจ้าของ เอ้ยมีหุ้นส่วนสิ หุ้นส่วนเป็นเดอะสตาร์หนึ่งคน ใครรู้ไหม พี่ฤทธิ์เดอะสตาร์นั่นเองครับผมก็จะบอกว่าร้านนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่กาแฟอย่างเดียวนะฮะ เราจะมีเครื่องดื่ม มีเค้ก มีของหวาน มีนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลย ถ้าใครเนี่ยอยากจะรู้แล้วว่า เครื่องดื่มเค้กและกาแฟเนี่ยจะหวานหอมขนาดไหน ตามผมมาได้เลยครับ ผมจะพาไปชิม โอ้โห ตอนนี้นะฮะเมนูเครื่องดื่มและของหวานเนี่ยระรานตามากเลยทีเดียว ผมไม่รู้ว่าจากการที่เข้ามาเนี่ยไม่ทำให้หายเครียดหรือว่าจะเครียดหนักกว่าเดิมครับผม เอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยผมจะแนะนำเมนูเครื่องดื่มก่อนละกัน อันนี้นะฮะสีฟ้าสดใสมาก ชื่อว่า Blue Soda นะครับผม ส่วนมาอันนี้สีม่วงเรียกว่า Fruit Smoothie นะครับผม ส่วนอันนี้ครับผมโกโก้เฟเป้ผมว่าเนี่ยเราพูดชื่ออย่างเดียวเนี่ยเราไม่รู้รสหรอกครับ เราต้องชิม เริ่มจาก Blue Soda ก่อนเลย อุ้ย โอ้โหหายเครียดเลยอันนี้อร่อยอันนี้อร่อย มันได้กลิ่นเหมือนมันเปรี้ยวๆหวานๆเดี๋ยวเรามาลองที่นี้บ้าง fruit smoothie จะมีกลิ่นของผลไม้น่าจะเป็นสตรอเบอรี่หรือไม่ก็ราสเบอรี่ซึ่ง ดีไปอีกแบบหนึ่ง ส่วนเมนูสุดท้ายโกโก้เฟเป้ โห อันนี้ดีครับผมชอบ อันนี้มากเลย อันนี้มันเป็นรสชาติโกโก้ที่แบบ ไม่รู้สิมันหวานอ่ะมันขม มันลงตัวทุกอย่างเลยอ่ะขอดูอีกทีนึงแล้วกันนะ เอาละครับตอนนี้เนี่ยมาถึงเมนูเค้กแล้วและเมนูนี้เนี่ยชื่อเขาแปลกกว่าใคร อ่านปากโอบดีๆนะครับ แซงกันนอเร ดูปากโอบอีกทีนะครับแซงกันนอเร โอ้โหพูดไปแล้วชื่อแปลกขนาดนี้เราจะไม่ลอง test ไม่ได้เรามา test กันเลย อันนี้เนี่ยผมรู้สึกว่า ด้วยความที่มันเป็นเหมือนเอแคร์คือครีมมันแน่นมากแล้วมันหวานนะมันดีมากๆเลยอยากให้ทุกคนมาได้ลองจังเลยเอาละครับเมนูเค้กอันต่อมา ดูปากโอบมาจัดนะครับเขามีชื่อว่าชุมมาการองไซส์สตรอเบอรี่ เฮ้ย ดูปากอีกทีชุมมาการองไส้สตรอเบอรี่นี่นะฮะจะมีมาการองเนี่ยอยู่ข้างบนผมขอ test มาการองก่อนละกันขออนุญาตใช้มือหยิบ โอ้โห ลองเลย มันมีไส้สตรอเบอรี่อยู่ข้างใน ตอนนี้เราอยู่กับเมนูเค้กที่ชื่อว่า Red Velvet แล้วก็ Strawberry Shortcake เดี๋ยวเรามาลอง test Red Velvet กันก่อนว่ามันเป็นยังไง สุดยอดจริง ต่อมาฮะ Strawberry Shortcake จะมาดูซิว่ามันสู้ Red Velvet ได้หรือเปล่า ขอจัดตรงครีมเน้นๆเลย ผมอยากจะอยู่ที่นี่ตลอดไปจริงๆเลยครับ
ซัดไปไม่ยั้งขนาดนี้ จากหายเครียดน่าจะกลับมาเครียดแทนแล้วนะครับโอบ
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเมนูของหวานและเครื่องดื่มของร้าน Creadz Cafe จริงๆแล้วผมก็ว่ามันไม่เครียดอะไรนะ ผมคิดว่ามันเป็นการปลดปล่อยที่ดีมากสำหรับการที่เราเนี่ยได้มากินของหวานอะไรเยอะแยะมากมายขนาดนี้สำหรับใครนะครับที่สนใจผมแนะนำเลยร้าน Creadz Cafe นะครับผมอยู่ติดถนนเพชรบุรีเลยนะครับหรือว่าอยู่ปากซอยเพชรบุรี 38/1 นะครับส่วนใครจะพาไปกินเที่ยวช็อปครั้งต่อไปเนี่ย ติดตามชมกันได้นะครับกับช่วงกินเที่ยวช็อปนะครับผมแต่ผมการันตีได้แน่นอนเลยว่าไม่ใช่น้องแบงค์แน่นอนเพราะน้องแบงค์เนี่ยโดนไล่ออกไปเรียบร้อยแล้วครับผมเอาละครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ